โยกลงมานี่โยกมานี่ก็ได้โยกมานี่มา จับมาไอเด็กๆจับล้อไหม เอานะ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 ขออนุญาตนะ ขอเงียบนะขอเงียบนะ39 ปีเชิญยิ้ม ผมตั้งใจมานานมาก เพื่อให้เกิดภาพนี้เกิดขึ้นในสมองที่ผมคิดมา10 กว่าปี ตั้งแต่สีหนุ่มยังไม่เสียชีวิต จนวันนี้ ความสำเร็จ จะเกิดหรือไม่มันอยู่ที่จุดเริ่มต้น ถ้าทุกคนมีพลังในการสร้างจุดเริ่มต้นที่ดี ความสำเร็จมันเกิดขึ้นแน่ๆผมสองคนไม่สามารถทำงานนี้ได้ ถ้าขาดจากพวกคุณ ขาดจากเพื่อนทุกคนที่ผมเชิญมาณที่นี้ ฉะนั้นใน3 ชั่วโมงครึ่งต่อจากนี้ไป ที่จะสร้างความสุขให้คนเขารู้จักกันว่าครอบครัวเชิญยิ้ม 39 ปีมันยิ่งใหญ่แค่ไหนผมอยากได้พลังจากพวกเราทุกคนขอให้คิดว่า39 ปีเชิญยิ้มเป็นสมบัติของทุกคนอยู่ที่อยู่ในนี้ คุณโน้ตเชิญ
ภูมิใจและดีใจที่พวกเรายังรักกัน และผมสัญญาว่าผมก็จะรักพวกคุณอย่างนี้เสมอไม่มีเปลี่ยนแปลงไม่มีน้อยลงมีแต่มากขึ้นมากขึ้น สิ่งที่ผมภูมิใจมากที่สุดเหนือสิ่งอื่นใด อาจารย์เชนครับ เป็นน้องเป็นเพื่อนและเป็นอาจารย์ของผม พูดทีเดียวแกมาเลย สิ่งที่เราน่าจะชื่นใจที่สุด เขาไม่เคยเป็นตลกคาเฟ่เขาไม่เคยเล่นคาเฟ่แต่งานของตลกคาเฟ่ แกมาให้เรา พวกเรามารวมพลังกันเพื่อความสำเร็จของพวกเรา39 ปี ใช่ โย ใช่ โย ใช่ โย ใช่ใช่ใช่ โย ขอบคุณนะขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกคนขอบคุณครับขอบคุณคุณข่าวไป
คนขอบคุณทุกคนนะครับ
สร้างความสุขกัน ฮารากา
ร้อยเต่าร้อยเต่า ร้อยเต่านั่น
อยากไม่อยู่นี่เล่นก่อนเลย
ปาโมก ชัยโยไม่ได้ปาโมก
พลังพลัง
ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่าง ขอบคุณ ที่คือ ครูของผม ขอบคุณทุกอย่างครับ
ผมรักคุณนะตัวละ
ผมมีทุกอย่าง ผมหันเปลี่ยนแปลงอาชีพแล้วก็มาเจอพี่ ผมถือว่าพี่เป็นบุคลากรที่ผมรัก แล้วก็ไว้วางใจ ที่ให้ผมอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าพี่จะตบจะตีจะด่าผม ผมเคยโกรธ แต่เมื่อกลับไปทำการบ้าน สิ่งนั้นคือที่พี่สอนผม
ถั่วแระไม่ใช่เป็นคนเก่งอย่างเดียวถั่วแระเป็นคนดี ผมรักคุณไม่เปลี่ยนแปลงครับ สู้ไป
หอมแก้ม
เย้
หอมแก้มหอมแก้มหอมแก้ม นี่ ดูดปากดู
โอ้โหเยอะอันนั้นเยอะ
จริงไหมครับ
โอ้โห ฝืนอยู่ตั้งนานกู
ผมมาก
น้ำตาร่วงเลย พี่เป็ดทำคนน้ำตาร่วงทุกวันเลยค่ะ
เมื่อกี้ผมเห็นพี่โน๊ตเล่นมุกฮาลากาพี่โน๊ตมีลิขสิทธิ์นะครับลิขสิทธิ์250,000แต่พี่โน๊ตเล่นก็ <laughs> เอามา20
ของแท้ของแท้เป็นไง
ของแท้ฮานามิเอ้ยฮานากา <laughs> อย่าฉีกฉีกแล้วแป๊กเอ้ย <laughs> ล้อเย็น